สวัสดีครับ อยู่กับผมเซลเสืออัมโฮมคาร์เดี๋ยววันนี้นะครับ ผมจะพามาชมเจ้ากระบะสายบรรทุกราคานะครับน่าคบสุดๆเลยขายเพียง สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เครดิตดีนะครับ จัดได้เต็มแน่นอนนะครับ ไม่ต้องใช้เงินออกรถกันไปเลยนะครับ คันนี้นะครับเรทผ่อนเริ่มต้นที่ ห้าพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ ได้ หก ปีเลยนะอ่าหกปี ห้าพัน กว่าบาทคุ้มมากนะครับอ่ารายได้นะครับหมื่นขึ้นไปนะครับ ออกได้คนเดียวไม่ต้องค้ำนะครับ เอกสารไม่ยุ่งยากแน่นอนนะครับ คันนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นปี สองพันสิบสอง นะครับอ่ามีอะไรกันบ้างนะครับ ปี สองพันสิบสอง ตัวนี้นะ เดี๋ยวเปิดหน้าเครื่องยนต์ให้ดูนิดนึงนะครับหน้าเครื่องจะเลี่ยมๆเชี่ยมๆอย่างนี้เลยนะครับไม่ต้องห่วงนะครับคันนี้นะครับผ่านศูนย์บริการเรียบร้อยนะครับ ตลอดอายุการใช้งานเลยนะครับ สำหรับใครที่หาอยู่นะครับอ่าเดี๋ยวมาชมภายในกันบ้างครับ สตาร์ทเลยนะครับคันนี้ไม่ต้องบอกเลยครับ ทีเดียวติดนะครับ แอร์เย็นเพลงเพราะนะครับคันนี้ คันนี้ต้องบอกเลยเป็นระบบไฟฟ้าแล้วนะครับ กระจกไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะครับ กระจกเลื่อนลงไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็แอร์นะครับเป็นระบบ manual ด้วยมือตัวเองนะครับ แล้วก็มีเครื่องเสียงมาให้เป็น เอส เอ็ม เอ เอ็ม ซี ดี เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ เรียบร้อยเลยแอร์เย็นนะครับ ตัวนี้จะเป็น อ่าภาษาอังกฤษก็ single cab นะ ห้องโดยสารก็จะแคบหน่อยนะครับ แต่ไม่ต้องห่วงนะครับ มาพร้อมกับเบาะหนังนะครับ คอนโซลเลี่ยมๆนะครับ ไม่แตกไม่ช้ำแน่นอนนะครับ ไม่มีสั่นคลอนแน่นอนนะครับ อ่า ก็ถือว่าเป็นรถที่ราคาประหยัดแน่นอนนะครับอ่ะ ไปดูด้านท้ายกันหน่อยดีกว่า ดูด้านท้ายนะอ่ากระบะสายบรรทุกนะครับ ภาษาอังกฤษเรียกกัน single cab นะครับ หรือว่าภาษาไทยบ้านๆเราก็ตอนเดียวนั่นเองนะครับ ช่วงล่างแน่นนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับนิสสันตัวนี้นะครับอ่าดูไฟท้ายนะครับ ไม่ต้องห่วงเลยตัวนี้เป็นตัว XE นะครับอ่าสเปคตัวรุ่นเขา XE นะมีกันชนท้ายให้เรียบร้อยแล้วนะครับ คันนี้นะครับไม่สวยตรงไหนบอกนะครับ เดี๋ยวผมจัดการเก็บให้ให้ใหม่หมดเลยนะครับ สีบรอนซ์เดิมจากโรงงานเลยนะครับ ไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำแน่นอนนะครับ ก่อนจะจบคลิปนี้นะครับ ฝากติดตามนะครับ กดไลค์กด Subscribe ช่อง YouTube อาร์มโฮมคาร์แล้วก็ฝากเพจร้านของเราด้วยนะครับอาร์มโฮมคาร์สาขาปลวกแดงนะครับ เพราะผมอยู่ที่ระยองสาขาปลวกแดงนะครับ ถ้าใครสนใจติดต่อรถคันนี้นะครับ ก็โทรได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ ศูนย์ สี่ เก้า หก แปด เก้า สี่ นะครับ เซลล์เสือนะครับ บริการตอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยครับ แต่วันนี้นะครับ ลาไปก่อนกับเจ้ารถสายบรรทุกตัวนี้ครับ สวัสดีครับ